เช้าวันนี้ลุงชาญของพรรคเพื่อไทยก็ยังเป็นประเด็นร้อน
ร้อนฉ่าเหมือนเดิม ตกลงยังไม่ได้ข้อสรุปเลยใครจะชี้เนี่ยว่าต้องหยุดไม่หยุด
เอาเป็นว่าลุงชาญเข้ามาเป็นนายกอบจ.ปทุมธานีหลายสมัย
ค่ะ
มีอยู่สมัยหนึ่ง ไปสร้างวีรกรรมเรื่องของการจัดซื้อถุงยางชีพ
ถุงยังชีพ
วีรกรรมครั้งนั้นได้กลายเป็นวิบากกรรม ถูกนำไปร้องปปช.
ค่ะ
ปปช.ไต่สวนเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ชี้มูลความผิดเปรี้ยงเลยทุจริตจัดซื้อถุงยางชีพ
ใช่ ค่ะ
แต่มันเป็นเหตุทุจริตในอดีต
ใช่ปี 55 ก่อนหน้า
บอกแล้วไง บอกแล้วไงลุงชาญเข้ามาเป็นนายกอบจ.ปทุมหลายสมัย
ค่ะ
หนึ่งในหลายสมัยของแกแกก็สร้างวีรกรรมแล้วก็กลายเป็นวิบากกรรมถูกชี้มูลความผิด ซึ่งในเวลาต่อมาปปช.ก็ นำเรื่องไปยื่นฟ้องต่อศาล
ค่ะ
อาญาคดีทุจริต
แล้วศาลก็ประทับรับฟ้องไว้แล้วด้วย
ปฏิบัติการมันจะเกิดสมัยไหนก็ช่างมันเถอะแต่ปฏิบัติการยื่นฟ้องต่อศาลเกิดขึ้นมกราคม 2567
ปีนี้ ย้ำว่าปีนี้นะ
และอย่างรวดเร็วศาลอาญาคดีทุจริตได้รับคำฟ้องไว้เสร็จสรรพเรียบร้อย
ค่ะ
ในบัดดลก็เกิดปัญหาทางกฎหมายขึ้นมาทันที ก็เกิดปัญหาทางกฎหมายขึ้นมาทันที ชนะเลือกตั้งนายกอบจ.ได้กลับเข้ามาเป็นนายกอบจ.อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ชนะคำรณวิทย์ ประเด็นข้อกฎหมายก็คือ เมื่อมีคดีติดตัวเมื่อศาลอาญาทุจริตเขารับฟ้องแล้ว
ค่ะ
ยังจะสามารถเข้าสู่ตำแหน่งและปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกอบจ.ปทุมได้หรือไม่
นี่คือประเด็นที่เราถกเถียงกันเยอะ
นี่ก็คือประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่เยอะมาก เมื่อวานเราก็เรียงความเห็นของแต่ละขั้วแต่ละค่ายแต่ละฝ่ายให้ได้เห็นกันแล้วใช่ไหมครับ
สับสนเลยค่ะ
ใคร
เห็นยังไง
เสนอมุมมองในเรื่องของข้อกฎหมายตรงนี้อย่างไร ซึ่งมันก็ชัดเจนใครยืนอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นนั่นแหละ
ใช่แล้วมันดันมีคนละทิศคนละทางกันก็เลยสับสนชีวิตมากว่าจะเดินทางไหน
ใครแสดงมุมมองอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับว่าเขายืนอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ไปถามคนพรรคเพื่อไทย เขาก็
ไม่ต้องหยุด
มองกฎหมายไปทางหนึ่ง
ค่ะ
ไปมอง กฤษฎีกาที่ปรึกษากฎหมาย ของรัฐบาลของแผ่นดิน
รัฐบาล
ที่ปรึกษากฎหมายของแผ่นดินเลขาธิการ กฤษฎีกาอเล็กซ์ปกรณ์
เขาก็ชัดเจน
เขาก็ชัดเจนเขาก็บอกว่าถ้าว่าตามพรบปปช.ฉบับใหม่
ต้องหยุดนะ ฉบับใหม่
มันมองได้ประการเดียว
ค่ะ
คุณต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ทันทีที่กกต.รับรองและคุณเข้าสู่ตำแหน่งนายกอบจ.ปทุมธานีอีกครั้ง
ทันที
โอเคคุณได้ตำแหน่งแต่คุณปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งของคุณไม่ได้คุณต้องหยุด
ใช่อันนี้คือมุมมองของกฤษฎีกาก็ชัดเจน
ก็เกิดการทุ่มเถียงถกเถียงกฤษฎีกาเป็นใครมันเป็นแค่ความเห็นของกฤษฎีกา
ไม่ต้องทำตามก็ได้
มันเป็นกฎหมายหรือไม่ กลไกรัฐจะต้องยึดโยงยึดถือเอาความเห็นของ กฤษฎีกาหรือไม่ก็ว่ากันไปอย่างมากมายแก่กองทีเดียว ไปถามคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ไม่จบ
ซึ่งน่าจะเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำกับดูแลอบจ. ก็ พูดสั้นๆพูดคำเดียวทุกอย่างรอให้ศาลสั่งศาลสั่งหยุดก็หยุดศาลไม่ได้สั่งให้หยุดก็ไม่ต้องหยุด
อืม
ไม่เกี่ยวกับมหาดไทย
อืม
ชักยุ่งไอ้ที่บอกว่าไม่เกี่ยวกับมหาดไทยมันจึงเกิดการไปคุยข้อมูล
ค่ะ
ต่อไปนี้ เราจะเปิดหลักฐาน มหาดไทยเพื่อที่จะตอกฝาโรงลุงชาญ
เอาให้ชัดๆมาดูข้อมูลชุดนี้
ดีไหม ไม่ต้องย้อนกลับไปไกลผมไม่ชอบไกลๆคนไทยขี้ลืมคนไทยปลาทองคนไทยความจำสั้น
เอาปีนี้แหละ เอาปีนี้แหละทุกอย่างมันเกิดขึ้นปีนี้
ไม่ต้องย้อนกลับไปไกลคนไทยไม่อยากจะจำ
ค่ะ
เอากันใกล้ๆนี่แหละ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2567 เอา
ปีนี้นะ
ใกล้ๆนะ
ปีนี้นะ
มีหนังสือเวียนฉบับหนึ่ง
ค่ะ
จากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ
หนังสือเวียนจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นฉบับนี้ลงวันที่
10 เมษายน 2567 ค่ะ
เป็นหนังสือเวียนประทับตรา
ค่ะ
ด่วนที่สุด
ค่ะ
เลขที่
0804.3 ว 1556 ค่ะ
โอเคเรื่อง
เรื่องการดำเนินการตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดย้ำว่าทุกจังหวัด
โอเค หนังสือมันยาวอ่านทุกบรรทัดหมดเวลาดังนั้นโฟกัสไปที่ ย่อหน้าที่ 1ย่อหน้าที่ 1อ่านเลยย่อหน้าที่
ค่ะ ค่ะ
1
ด้วยปรากฏข้อเท็จจริงว่า กรณีคณะกรรมการปปช.ได้มีมติชี้มูลความผิดผู้บริหารท้องถิ่นรองผู้บริหารท้องถิ่นผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นแล้วส่งเรื่องให้อัยการสูงสุดดำเนินคดีอาญากับบุคคลดังกล่าวและศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบได้มีคำสั่งประทับรับฟ้องแล้วบุคคลดังกล่าวไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา 81 ประกอบมาตรา 93 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 อีกทั้งมีการปกปิดข้อเท็จจริงไม่รายงานผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอในฐานะผู้กำกับดูแลตามกฎหมายทราบ ประกอบกับคณะกรรมการกฤษฎีกาได้มีความเห็นตามเรื่องเสร็จที่ 1456/2565 กรณีผู้ถูกกล่าวหาซึ่งถูกศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบได้ประทับฟ้องในคดีอาญาที่คณะกรรมการปปช.ได้มีมติชี้มูลความผิดโดยที่ผู้ถูกกล่าวหาได้พ้นจากตำแหน่งเดิมไปแล้วและอยู่ระหว่างการดำรงตำแหน่งเดิมในวาระใหม่ ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยผลของมาตรา 93 ประกอบมาตรา 81 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 ชัดไหม
เอาเป็นว่า ย่อหน้าแรกย่อหน้าที่1ของหนังสือเวียนจากกรมสธ
ค่ะ
10 เมษายนย้ำนะ10 เมษายน 2567 หวังว่า
ค่ะ
ความจำของคนไทยคงไม่สั้นถึงขนาด จำอะไรที่มันย้อนกลับไปแค่10 เมษายน 67 ไม่ได้นะ
ไม่กี่เดือนเอง
โอเคนะโอเค
ค่ะ
ประเด็นที่น่าสนใจหนังสือเวียนฉบับนี้เท้าความถึงสภาพปัญหา
ค่ะ
ที่ปรากฏอยู่ มีผู้บริหารท้องถิ่นจำนวนไม่น้อยถูกปปช.ชี้มูลความผิดถูกฟ้องต่อศาลและศาลรับฟ้อง
ค่ะ
เมื่อศาลรับฟ้องตามกฎหมายปปช.ฉบับใหม่ตามกฎหมายปปช.ฉบับใหม่ผู้บริหารท้องถิ่นคนนั้นคุณต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
ทันที
ปรากฏว่าคุณไม่หยุด
ค่ะ
มีหนำซ้ำยังมีการปกปิดข้อเท็จจริงไม่รายงาน
หน่วยงาน
หน่วยงานที่กำกับดูแลท้องถิ่นนั่นก็คือผู้ว่า
ผู้ว่า
และหรือรวมในอำเภอ
ใช่ค่ะ
อบต.
ก็นายอำเภอ
คนกำกับดูแลก็คือในอำเภออบจ.
นายผู้ว่า
คนกำกับดูแลก็คือผู้ว่า
ใช่
ไม่รายงานข้อเท็จจริงให้ผู้ว่าหรือในอำเภอได้รับทราบไอ้เรื่องที่เกิดขึ้น
ค่ะ
โอเค
ตรงนี้ก็เลยเขียนไว้ชัด
นี่ก็คือสภาพปัญหาตรงนี้ก็คือสภาพปัญหาดังนั้นโดยหนังสือเวียนฉบับนี้10
ใช่ค่ะ
เมษายน
ค่ะ
67 กรมสธ.ได้ ระบุเป็นแนวปฏิบัติดังต่อไปนี้ไปดู ล้อมกรอบที่2
ข้อ เอาเข้าชัดๆเลย
โฟกัสไปเลย
ข้อ1ให้บุคคลดังกล่าวมีหน้าที่
โอเคประธานโทษ บุคคลดังกล่าวในที่นี้หมายถึงผู้บริหารท้องถิ่น
ใช่ค่ะที่ถูก
ที่ถูกปปช.ชี้มูลที่ถูกฟ้องและศาลรับฟ้อง
ประทับ
ข้อหาทุจริต
ค่ะ
บุคคลดังกล่าวมีหน้าที่ที่ต้องรายงานข้อเท็จจริงไอ้เรื่องของตัวเองให้ผู้ว่าหรือนายอำเภอรับทราบ
ค่ะ
แต่ไม่รายงานใช่ไหมต่อไปนี้คือแนวปฏิบัติข้อที่1อีกที
ค่ะ ให้บุคคลดังกล่าวมีหน้าที่ต้องรายงานให้ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอในฐานะผู้กำกับดูแลตามกฎหมายทราบโดยด่วน ตามในหนังสือกรมเลขาธิการคณะรัฐมนตรีที่น 826/2482 ลงวันที่ 2 พฤษภาคม 2482 นะคะรายละเอียดตามที่ส่งมา
โอเคอธิบายกันนิดหนึ่งมันเป็นมติครม.สมัยดึกดำบรรพ์บัญญัติไว้ว่าหน่วยราชการถ้าคุณหารือไปที่กฤษฎีกาแล้วกฤษฎีกาตอบข้อหารือมาอย่างไร
ค่ะ
คุณจะต้อง ปฏิบัติตาม ความเห็น
ของกฤษฎีกา
ของกฤษฎีกา
ค่ะ
เรื่องทั้งหมดเนี่ยจะต้องปฏิบัติอย่างไรเนี่ยผ่านการหารือกฤษฎีกาแล้วกฤษฎีกาก็ตอบกลับมาที่มหาดไทยมหาดไทยจึงหยิบฉวยมาปรับเป็นหนังสือเวียนฉบับนี้
แจ้งผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดไงให้ action ได้
สรุปอีกที ผู้บริหารท้องถิ่นที่เจอวิบากกรรมดังนั้นมีหน้าที่ต้องรายงานข้อเท็จจริงไอ้วิบากกรรมของตัวเองได้แหละถูกชี้มูลความผิดถูกฟ้องศาลรับฟ้องแล้วนะต้องรายงานผู้ว่าหรือนายอำเภอให้ได้รับทราบข้อที่2
ปกปิดไม่ได้ ค่ะให้ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอในฐานะผู้กำกับดูแลตามกฎหมายพิจารณากำชับให้บุคคลดังกล่าวหยุดปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดชัดมาก
ข้อที่3เป็นไฮไลท์ของเรื่องทั้งหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
ข้อที่3บุคคลใด
บุคคลใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามหรือจงใจปกปิดข้อเท็จจริงไม่รายงานการถูกฟ้องคดีอาญาตามข้อ1หรือไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ตามข้อ2อาจเข้าข่ายเป็นการประพฤติตนฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อยซึ่งนายอำเภอหรือผู้ว่าราชการจังหวัดอาจดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้วรายงานผู้ว่าราชการจังหวัดหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพิจารณาสั่งให้บุคคลดังกล่าวพ้นจากตำแหน่งได้
โอเคชัดเจนไหม
ชัดเจนมากเลยถ้าฝ่าฝืนนะ
ชัดมากจริงๆย้ำนะนี่คือหนังสือเวียนถึงผู้ว่าทุกจังหวัด
เขาต้องรู้แล้วสิ
เวียนจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น หนังสือเวียนลงวันที่10 เมษายน 2567 หัวหนังสือเวียนระบุว่าด่วนที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ไปดูสิครับใคร เซ็นในหนังสือเวียนฉบับนี้
ลงนามโดยนะคะนายเอกวิทย์มีเพียรรองอธิบดีปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
ชัดเจนไหมไม่เห็นต้องตีความเลย
ไม่ต้องตีความถ้าอ่านตามนี้นะ
ถ้าตามนี้
ก็ต้องหยุดแล้วไม่หยุดฝ่าฝืนนี่ตั้งกรรมการมาสอบแล้วไม่รายงานต่างๆต้องพ้นจากตำแหน่งได้ด้วยนะ
ผู้ว่าปทุมธานีก็ได้รับหนังสือเวียนฉบับนี้
ค่ะ
ดังนั้น 25 เมษายนฟังให้ดีนะ 25 เมษายน 2567
ค่ะ
จึงมีหนังสือเวียนจากศาลากลาง จังหวัดปทุมธานี
อืม
หัวหนังสือเวียนประทับตราด่วนที่สุด
ค่ะ
ที่
ปท 0023.4 ทับวแหวน 7792
โอเคเรื่อง
เรื่องการดำเนินการตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561
เรียน
ชัดเจนมากเลยนายอำเภอทุกอำเภอนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนายกเทศมนตรีนครรังสิตและนายกเทศมนตรีเมืองทุกแห่งต้องรู้กันทั้งจังหวัด
โอเค
ปทุม
ย้ำนะครับเป็นหนังสือเวียนจากศาลากลางจังหวัดปทุมธานีลงวันที่ 25 เมษายน 2567 ด่วนที่สุดโฟกัสไปที่ ย่อหน้าที่เป็นไฮไลท์ของหนังสือเวียนฉบับนี้
ค่ะ ระบุว่าจังหวัดปทุมธานีพิจารณาแล้วกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้แจ้งแนวทางปฏิบัติกรณีคณะกรรมการปปช.ได้มีมติชี้มูลความผิดผู้บริหารท้องถิ่นรองผู้บริหารท้องถิ่นผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นแล้วส่งเรื่องให้อัยการสูงสุดดำเนินคดีอาญาหากศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบได้มีคำสั่งประทับรับฟ้องไว้หรือได้มีคำพิพากษาในคดีอาญาตามมติชี้มูลความผิดของคณะกรรมการปปช.แล้วแต่คดียังไม่ถึงที่สุดดังนั้นเพื่อให้การหยุดปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริหารท้องถิ่นรองผู้บริหารท้องถิ่นผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นเป็นไปตามบทบัญญัติกฎหมายประกอบความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาเรื่องเสร็จที่ 1486/2565 ข้างต้นให้ถือปฏิบัติและดำเนินการดังนี้
โอเค จากนั้นหนังสือเวียนของจังหวัดปทุมเขาก็ก๊อปปี้เขาก็คัดลอก สาระ ในหนังสือเวียนจากกรมสธ.มาบรรจุไว้ในหนังสือเวียนของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ในหนังสือเวียนจากสธ.กำหนดแนวปฏิบัติ3ข้อ 1 2 3 หนังสือเวียนจากศาลากลางจังหวัดปทุมก็
ค่ะ
ยกเอาทั้ง3ข้อนั้นมาใส่ไว้ในหนังสือเวียนของตัวเองที่เวียนถึงในอำเภอถึงอบต.อบจ.ถึงเทศบาลที่อะไรอะไรต่อไม่อะไร
คือได้เห็นกันครบอ่ะ คือเห็นข้อความตรงกันอ่ะ
ยกมาทั้งดุ้นเลยไม่ได้ปรับปรุงแก้ไข
ทั้งดุ้นน่ะ ค่ะ
ซึ่งไฮไลท์มันอยู่ที่ ข้อที่
ค่ะ
3ไปดูเอกสารหมายเลข D ไปดูข้อที่3ไปดูข้อที่ 3 ชัดๆ
เอาชัดๆนะข้อที่ 3ระบุว่าบุคคลใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามหรือจงใจปกปิดข้อเท็จจริงไม่รายงานการถูกฟ้องคดีอาญาตามข้อ1หรือไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ตามข้อ2อาจเข้าข่ายเป็นการประพฤติตนฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อยซึ่งนายอำเภอหรือผู้ว่าราชการจังหวัดอาจดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้วรายงานผู้ว่าราชการจังหวัดหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพิจารณาสั่งให้บุคคลดังกล่าวพ้นจากตำแหน่งได้
โอเคชัดเจนนะ
ชัดเจนค่ะข้อความเดียวกันค่ะ
ชัดเจนนะ หนังสือเวียนฉบับนี้ลงนามโดย
ลงนามโดยนายพงศธร กาญจนจิตรารองผู้ว่าราชการจังหวัดปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดปทุม
ถ้าว่าตามหนังสือเวียนทั้งสองฉบับ 10 เมษายนและ 25 เมษายน 2567 ไม่เห็นจะต้องตีความ ในกระทรวงมหาดไทย เขาก็ ทำคู่มือปฏิบัติงานแล้วก็แจกจ่ายกันทั้งประเทศได้รับทราบถือปฏิบัติมันเหมือนกันเป็นมาตรฐานเดียวกัน
ใช่
เข้าใจตรงกันกรณีที่ผู้บริหารท้องถิ่น
ค่ะ
คุณไปกระทำอะไรไว้ก็แล้วแต่ถูกชี้มูลความผิดถูกฟ้องต่อศาลและศาลรับฟ้อง
แนวปฏิบัติชัดนะต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่ก็เขียนชัดนี่
ใครที่เผชิญกับวิบากกรรมดังนั้นต้องรายงานให้ผู้ที่กำกับดูแลเนี่ยได้รับทราบผู้กำกับดูแลก็แล้วแต่ถ้าตัวเองเป็นอบต.ก็ต้องไปที่นายอำเภอ
ในอำเภอ
ตัวเองเป็นอบจ.ก็ต้องรายงานไปที่ผู้ว่า
ถ้าไม่รายงานนี่บอกด้วย
คุณต้องรายงาน ผู้ว่าหรือนายอำเภอให้รับทราบถึงวิบากกรรมของตัวเอง
ห้ามปกปิด
แล้วตัวเองก็จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ถ้าคุณไม่รายงานคุณปกปิดแล้วคุณไม่ปฏิบัติหน้าที่นายอำเภอก็ดีผู้ว่าก็ดีมีหน้าที่ในการที่จะต้องตั้งคณะกรรมการ
สอบสวน
สอบสวนแล้วก็เสนอให้ผู้ว่าหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยออกคำสั่งปลดออกจากตำแหน่ง
ปลด ราชการออกจากตำแหน่งเลยนั่นแหละ
ปลดออกจากตำแหน่ง
ใช่ค่ะนี่ชัดเจนนะ
มันไม่ต้องตีความเลย
แล้วทำไมเขาถึงได้วุ่นวายกันนะว่าจะต้องไปตีต้องไปให้ใครยังไงมันชัดในตัว
มันไม่ต้องตีความเลยผมก็ไม่ทราบว่าคนพรรคเพื่อไทยจะอะไรกันนักกันหนา ไล่ตั้งแต่อาจารย์ชูศักดิ์ของกระผมลงมาเลยผมก็ไม่เข้าใจจริงๆนะมันน่าจะจบแล้ว ก็เพราะว่ามันน่าจะจบแล้วเปิดหลักฐานกระทรวงมหาดไทยมันยิ่งเป็นการย้ำตอกฝาโลงลุงชาญมันจบแล้วครับ
ตอกย้ำอ่ะ ค่ะจบแล้วครับลุง